สวัสดีครับ ผมครูเอเบ็ดตั้ง 100% วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาตกกุ้งที่ บ่อสนุกตกกุ้งเหมือนเดิมนะครับ คันที่ผมใช้ก็จะเป็นคัน DXR 1.5 วันนี้ก็จะใช้ทุ่นหยดน้ำนะครับ ซึ่งเป็นทุ่นขนาดเล็ก นี่ก็เป็นบ่อสนุกตกกุ้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูการวนอ๊อก ช่วงนี้ น้องเขาก็มาปล่อยกุ้งนะครับ ผม ชอบไปตอนบ่อเปิด เพราะว่า เกือบทุกบ่อครับ ตอนเปิดบ่อเขาจะปล่อยรองพื้นค่อนข้างที่จะเยอะ ผมก็ทำการวัดระดับน้ำนะครับ โดยการใช้ stopper ตัวล่างแตะที่ บริเวณผิวน้ำทำไมต้องวนอ๊อก ทำไมต้องวนอ๊อก ทำไมต้องวนอ๊อกนั่นแหละครับ เพราะว่าบริเวณ ออกซิเจนที่มันผุดขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่กุ้งจะไปอาศัยอยู่บริเวณรอบออกซิเจน เพราะกุ้งเป็นสัตว์ที่ต้องการออกซิเจนสูง หลังจากที่ทำการขนส่งหรือเดินทางมายังบ่อนะครับ กุ้งค่อนข้างที่จะขาดออกซิเจนทำให้พอเราปล่อยลงไปในน้ำ กุ้งต้องการออกซิเจนสูง เพราะนั้นพอเราปล่อยลงไปนะครับ มันก็ทำการเดินหาบริเวณที่เป็นออกซิเจนผุดขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเราตกบริเวณรอบออกซิเจนก็จะมีตัวกุ้งเยอะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการหย่อนเบ็ดลงไป พอหย่อนเบ็ดลงไปก็โดนเลยครับ มันเดินครับ เราสังเกตดูหลังจนปลายคันงอแล้วก็ตวัดนิดเดียวครับ วันนี้เป็นกุ้งไซส์เล็กค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ตกสนุกครับกุ้งไซส์เล็ก มันจับบ่อยครับ เขาปล่อยเยอะ ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว ลูก ตัวนี้พลาดครับ มีอาการอีกแล้วครับ จมค้าง จมค้าง ชั่งดู ชั่งดูครับ ทุ่นเหมือนจะถอนนะครับ ทุ่นเหมือนจะถอน เราก็ลองชั่งดู เห็นไหมครับ ทุ่นถอนนี้ โอกาส ติดเกือบ 100% ครับ เต็มปากครับ ทุ่นถอน ตัวต่อไปครับ หลุดเฟรมไปแล้วครับ ตื่นลังแล้วก็ตวัดสวนไว้เลย เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีใครนะครับมันลากไปเราปล่อยให้มันลากไปเลยครับแล้วให้มันกิน จะมีอยู่2อาการคือ จมค้างแล้วก็ ทุ่นถอน แล้วเราก็ค่อยวัดครับได้ตัวเกือบ 100% แน่นอนเพราะกุ้งเล็ก มันจะกินเหยื่อเข้าปากเกือบ 100% ครับ ตัวนี้ก็เต็มปากอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้ว พอมีอาการนะครับผมก็ยกคันขึ้นให้สายลอยเหนือน้ำนะครับ ให้ทุ่นรับน้ำหนักเต็มที่จมค้างอย่างนี้ ยกนิดเดียวครับเรียบร้อยตกสนุกมากนะครับเพราะว่ากุ้งเล็กเนี่ยมันกินดีมากเลย เราอย่าไปซีเรียสว่ากุ้งเล็กหรือกุ้งใหญ่ครับ กุ้งเล็กเนี่ยมันปล่อยเยอะมันกินดีมากครับเราวัดทั้งชั่วโมงครับ เห็นไหมครับ พอจมค้างเราก็ชั่งน้ำหนักพอสายตึงเราก็ยกเลยครับ ไม่ต้องตวัดแรงครับเบ็ดตั้ง 100% เพราะทุกครั้งที่ผมตกนะครับผมจะเปลี่ยนเบ็ดใหม่ทุกครั้งเลย มีอาการอีกแล้วครับดูชัดๆกันไปเลย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วจม เมื่อกี้นะครับไม่มีน้ำหนักแล้วผมก็ปล่อยลงไปที่เดิม แล้วมันก็กินต่อแล้วก็จัดการเลยครับ ไปแล้วครับ อันนี้ก็เต็มปาก แล้วก็ได้อีกตัวครับถ่ายไม่ทันกินดีมากครับ เราดูมุมกว้างๆครับ เดินเข้าอ๊อกแล้ว ถ้าเดินสวนทางเข้าอ๊อกอย่างนี้แสดงว่ามีตัวกุ้งแน่นอน พอสายตึงเราก็ยกเลยครับ สังเกตดูผมไม่ได้ใช้แรงในการวัดเลยนะครับ ในกรณีที่ กุ้งตัวเล็กนะครับแล้วมันลากไป เนี่ยเราก็ทำการ ปล่อยให้มันลากไปเลยครับ ต่างกันนะครับกุ้งตัวเล็กกับตัวใหญ่ ถ้ามันลากไปเนี่ยคือมันคีบอาหารหนีจากเพื่อนนะครับ ถ้ามันลากไปคือมันคีบอาหารแล้วมันเดินหนีเพื่อที่จะไปกินนะครับเราปล่อยให้มันลากไปเลยครับเราปล่อยให้มันลากไปเลยแล้วมันจะหยุดพอมันหยุดจะมีอยู่2อาการครับคือทุ่นถอนกับจมค้างเราค่อยวัดครับถ้าเป็นกุ้งเล็กเราอย่าเพิ่งไปล้างครับเพราะมันจะแตกต่างกับกุ้งใหญ่มันจะคีบเพื่อหนีไปกินตัวเดียวครับเพราะฉะนั้นพอมันลากไปแล้วปล่อยให้มันลากไปครับ จนมันหยุด แต่อย่าให้ไปเกินบาร์อื่นนะครับ อย่าไปเกินหน้าบ้านคนอื่น มันเสียมารยาท ถ้าจะเกินหน้าบ้านคนอื่นลังแล้วก็ตวัดสวนไว้เลย เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีใครนะครับ มันลากไป เราปล่อยให้มันลากไปเลยครับ แล้วให้มันกิน จะมีอยู่2อาการคือ จมค้าง แล้วก็ ทุ่นถอน แล้วเราก็ค่อยวัดครับ ได้ตัวเกือบ 100% แน่นอน เพราะกุ้งเล็ก มันจะกินเหยื่อเข้าปากเกือบ 100% ครับ เทคนิคการวนอ๊อก การวนอ๊อกนะครับ สังเกตดูว่า ผมไม่ได้ขยับคันเลยครับ ไม่ได้จับคันเลย แต่เราใช้สายสั้นๆนะครับ สายจากปลายคันจนถึงบ่อนะครับ เราใช้สายสั้นๆ แล้วเราก็ใช้แรงอ๊อก ในการพัดทุ่นเพื่อที่จะให้ตัวเบ็ดของเราขยับหาตัวกุ้ง เห็นไหมครับ คันผมไม่ได้ขยับเลยครับ แต่ใช้แรงอ๊อกในการ ขยับตัวเบ็ดวนไปรอบ ออกซิเจน พอเราขยับไปเห็นตัวกุ้งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้กุ้ง พาทุ่นเราเดิน แล้วก็ปล่อยไปครับกุ้งเล็ก พอมันกินเราก็วัดขึ้นมา นี่คือเทคนิคการวนอ๊อกนะครับ ผมชอบเล่นบริเวณอ๊อกไปอีกแล้วครับ ล้างไว้ พอสายตึงก็กระตุกนิดเดียวครับ เพราะว่าบริเวณอ๊อกเนี่ยกุ้งมันเยอะนะครับ กุ้งเป็นสัตว์ที่ต้องการออกซิเจนสูง บ่อสนุกตกกุ้งครับ ก็บรรยากาศน่านั่งนะครับ มีระบบป้องกันโควิดเรียบร้อย มีเจลแอลกอฮอล์ มีเครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็ เราก็ลงทะเบียนก่อนเข้าบ่อ นะครับ เชิญชวนนะครับ มาที่บ่อสนุกตกกุ้ง แล้วผมก็เอากุ้งที่ได้นะครับ มาทำอาหาร ตัวนี้ก็เป็น กุ้งผัดพริกเกลือครับ กุ้งเผา เมนูย่อมเยานะครับ ราคาย่อมเยา แล้วตัวนี้ก็จะเป็นยำกุ้ง เชิญชวนนะครับ ใครสนใจอุปกรณ์ตกกุ้ง ของครูเอเบ็ดตั้ง 100% ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 095-669-2971 ขอบคุณครับ